ใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานสักคันนะครับและที่สำคัญผ่อนไม่แพงผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน ต้นๆนะผมแนะนำคันนี้เลย Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบห้า รถสวยเดิมโรงงานมากๆนะคันนี้ แล้วที่สำคัญนะ ราคาสบายกระเป๋าที่สุดเลยนะครับผมผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน ต้นๆ ราคาเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครที่กำลังหาอยู่นะครับผมสำหรับรถที่ใช้ง่ายใช้ทนและประหยัดน้ำมันที่สุดเลยนะครับผมผมแนะนำเป็นตัวนี้เลย Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบห้า เลยนะครับผมราคาค่าตัวผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน ต้นๆ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทมาเดี๋ยวมารีวิวกันว่ารถผ่อน ห้าพัน ต้นๆเนี่ยจะได้อะไรไปบ้างนะครับ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับผมไฟหน้าสวยๆใสๆแบบนี้นะ กระจังหน้าดีไซน์ของ Yaris เขาสวยเดิมโรงงานมากๆนะ มีไฟ fog lamp ติดตั้งมาให้ด้วยเดิมแท้โรงงานนะครับล้อนะครับล้อเป็นล้อเดิมเลย ดีไซน์แบบนี้เลยนะครับล้อเดิมๆโรงงานเลยนะ มือจับเป็นสีตัวรถนะครับผมแต่ตัวนี้นะครับเราครอบไปให้เป็นตัวโครเมียมกันรอยนะครับผมติดตั้งไปให้เรียบร้อยแล้วทั้งสี่บานนะครับผมแล้วที่เปิดฝาน้ำมันก็ติดตั้งไปให้อีกเช่นกันเป็นแค่เพียง accessory นะครับผมลูกค้าคนไหนไม่ชอบแกะออกให้ได้เลยนะแล้วก็ด้านหลังนะครับผมตัวนี้เป็นรถแฮชแบ็กสามารถเปิดฝาท้ายขึ้นมาได้ใส่ของได้เยอะเลยสำหรับใครที่มีสัมภาระเยอะหรือว่าเปิดท้ายขายของอะไรก็ได้นะครับเบาะปรับลงได้ด้วยและมีเซ็นเซอร์ถอยหลังติดตั้งมาให้ด้วยสำหรับรถผ่อน ห้าพัน นะครับภายในมันจะเก่าไปหรือเปล่ามันจะดูไม่ดีหรือเปล่านี่ผมบอกเลยนะว่าภายในนี่กริบเลยนะครับสำหรับคันนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังเรียบร้อยนะครับสวยๆแบบนี้มีแอร์แบ็กสองใบติดตั้งมาให้นะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรวิทยุเดิมแท้โรงงานนะครับแอร์เดิมหมดนะระบบเกียร์ออโต้และที่สำคัญได้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับภายในดีไซน์ดำๆสวยๆแบบนี้เลยภายในด้านหลังกว้างขวางนะครับผมนั่งกันได้สามคนสองคนสบายๆเลยนะเราได้เป็นเบาะหนังอย่างที่บอกนะครับดีไซน์ภายในสีดำเนี่ยมันมีส่วนช่วยในเรื่องของความสะอาดนะครับท่านจะมีคราบอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีมันมองไม่เห็นเนาะแต่ทางเราเนี่ยสปาไปให้เรียบร้อยแล้วเรียกว่าอย่างกับรถใหม่ป้ายแดงเลยด้านหลังนะครับเนื่องจากคันนี้เป็นรถแฮชแบ็กเนาะก็จะใส่ของได้เยอะแล้วก็นั่งไม่อึดอัดเลยนะครับไปกัน สองสาม คนนะครับด้านหลังนั่งได้สบายๆเรียกว่าท่านที่มีครอบครัวไปกันสี่คนนี่นั่งไม่มีเบียดนะครับแล้วได้เป็นเบาะหนังรอบคันอย่างที่บอกนะครับเรื่องความสะอาดเนี่ยบอกเลยว่าดูแลรักษาง่ายแน่ๆนะครับมาดูที่ห้องเครื่องกันต่อนะครับห้องเครื่องแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะหัวน็อตไม่มีไขสักหัวเดียวนะครับแผงกันความร้อนอยู่ครบสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ